รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
กระทรวงแรงงานเผยนะคะกรมการจัดหางานจะดำเนินการตรวจสอบความสมัครใจของแรงงานที่เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอลเพื่อหางานให้ตรงกับความต้องการโดยตำแหน่งงานในต่างประเทศจะมีรายได้และลักษณะของงานใกล้เคียงกับที่ทำอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะคะก็อย่างเช่นประเทศไต้หวันภาคก่อสร้างสาธารณรัฐโปรตุเกสกรีซคนงานเกษตรสาธารณรัฐเกาหลีงานปศุสัตว์และงานภาคเกษตรวีซ่า E8 และไม่ต้องสอบวัดภาษาเกาหลีค่ะสำหรับแรงงานไทยที่ต้องการกลับไปทำงานที่อิสราเอลกรมการจัดหางานได้มีหนังสือถึงสำนักงานประชากรและตรวจคนเข้าเมืองของอิสราเอลแล้วนะคะเพื่อขอให้พิจารณารับแรงงานไทยกลับเข้าไปทำงานอย่างอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งหากสถานการณ์คลี่คลายซึ่งจะมีการเจรจาต่อรองกันต่อไปค่ะส่วนแรงงานไทยที่ไม่ประสงค์เดินทางไปทำงานต่างประเทศแล้วได้เตรียมหาตำแหน่งงานว่างจากทั่วประเทศจำนวน 63,296 อัตราไว้รองรับแล้วนะคะทั้งนี้แรงงานที่ต้องการหางานทำสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ doe.go.th หรือที่ Mobile Application ไทยมีงานทำค่ะหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 โดยติดตามประกาศการรับสมัครงานในต่างประเทศที่เว็บไซต์ doe.go.th/overseas ค่ะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1694 ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน